ถ้าสบายดีท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ ตื่นนอน นี่สิพาไปเบิ่งบรรยากาศ สูบปลาเนาะสูบปลาอยู่หนองที่หา มื้อนั้น ไปเบิ่งบรรยากาศกันเลย บรรยากาศยามแลงเนาะยามแลงอยู่ ไหอยู่หน้า เอ๊หอดแล้ว โอ้ทีมงานหายมานี่ อื้นแหงซะนี่พี่เออ อื้นแหง
โง่ได้เลย
เดี๋ยว
ข้างสู้น้อยเดียวมาเมื่อพวก
โอเคมันหอดแล้ว แต่ทีมงานได้มาหลาย
ทีมงานข่าวดี
งานข้าวอุ้ย
ยังมาเมื่อพวกลงว่าดูว่าดี
โอ้ พาไปเบิ่ง จักสูบน้ำพะนะ ทีมงานหาปลาอยู่ ไปรถไถเลย
คือไม่ค่อยขอ
ฮะหาปลาคอ
โต
<laughs> หาจับปลาคอก็มัน น้ำบ่แห้งละ มื่นพอแล้วจังสิแห้ง โอ้มือก็หกขนาด ตกตกตก ไปมันสิมีบ่นี่
ปัดกุ๊บเลย ไปเลยเฮ้ยได้ โอ้ย อยู่ช้ำ
อยู่ซั่น
ชาติดันทึ่งๆเป็นอย่างนี้
โอ้
เฮ้ยนั่นน่ะหาวะน่ะ
เอาไหมเอาไหม
โอ้ย
ไปสิลืมน้ำมันถึงคุณ
ย่านให้ตัวนี้หนึ่งย่าน
ได้บ่ โอ้สุดยอด
น้อย
ได้อยู่ได้อยู่ ได้บ่ ลงเลยบ่
จับตัวเมื่อกี้นี่เลย
โอ้ ยอดยอด เฮ้ย อย่า โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่ แม่มันอยู่นานี่ มันอยู่ในอยู่เพิ่มนี่นะ มีบ่ โอ้ปลา เยี่ยวปลาตื่นน้ำแล้ว เนาะตอนนี้ก็ได้หาปลาไปกินเที่ยงก่อน ปลากระดองนี่แต่เอาบ่ได้ พุ่นแล้ว ขึ้นพุ่นแล้ว
เนี่ย เออเด้อ เออเด้อ
พิบมาทางนี้แหละเมื่อกี้นี่น่ะมันง่ายพวกจับอีแพ้
อ๋อ ใหญ่อยู่นี่เลย
จับอีแพ้เฮ้ยง่ายพวก
แล้วแหละเฮก็ยันห่านใช่ไหม
ขาดแท้ๆบ่อยู่แฮนะ
ไปเลยเถอะ
ยันสิดาเฮนั่น
เออ
โอ้ <laughs>
ว้าว ช่างเฮ้ย
ย่าได้
เย่เขาเอางายจะงายไปเฮ้ยเอาเย่ไว้ฮะจะงายไป
โอ้
กล้ามาเลย
<laughs> ไปวันนี้ไปหาเฮ็ดกิน
นักกล้า
ได้ปลาหลายตัวเต็มแล้ว แต่ถ้าพระท่านเนาะตอนจับได้ปลาใหญ่
ได้
โอ้
เสียดายซอสเด็ก
ได้ซอสเด็ด
ได้เนาะ
เซฟเกตเพิ่นจับเอาเลยเด้ปลาใหญ่
เห็นยังต้มปลาคอเนาะ
สรุปบ่แห้งเนาะมื้อนี้มื้อหน้ามาเบิ่ง ใหม่
บาทนั้นนี่น่ะ เฮ้ยไป แดงเอาปลาคอบ่ต้มปลาคอเนาะ
แล้วแต่ พอกับใหญ่เติบได้
โอ้เหยียบมาว่าหมุนติดป้าดิสลัด
เออมุก
โอ้ย
<laughs> จำตัวนั้นเนาะ
จับได้เฉย
ได้ไป
บอกมันหมุนลงนี่เลยหมุนดักๆลงไป
ได้อะไรก็เสียบกันดื้ออยู่หั่นเลย
คณะไปชูนหางแหงกระเต็กเห็นบ่เวลาวานแหไปยังมันจะรู้ออกแต่แห
มาต้มปลาส้มๆโอ้น้ำน้อยพอเลยต้มส้ม สดคักเลย เซฟกับคนเก่าคนเดิมเนาะ เพิ่มเติมก็คือเซฟขึ้นอีก สายจับปลาเลย ปลาตัวใหญ่ยังจับเอาเลย สรุปแล้วบ่แห้งมานี่
หมุนตั้งแต่กล้องมาแบบมาใส่เฮา อยู่มันตัดไปด้วยเลยบ่ตักเรือเลยแล้วเหลือแต่หางลงไปเกือบสอง
น้ำบ่แห้งมานี่
คุณแล้ว
มื้ออื่นพุ่นแรกจะแห้ง วันนี้เฮ็ดกิน ไปก่อน ยอด จับปลามือเปล่าแต่บ่ได้ถ่ายตอนจับเนาะ <laughs> ถ่ายท่าน
ฮัลโหล ฮัลโหล
ยอดยอด
ได้นี่ค่อยเห็น
บรรยากาศ
แล้วบ่
อยู่เมืองนี้เนาะ อยู่แค่เมืองเลย
เดี๋ยวเลยได้มาบ่
สด ต้ม เปลี่ยนเมนูก่อนมัน
บีมันก็เฮ็ดแก้วได้เก็บ
นำขึ้นหน่อยเถอะเว้ย
น้อยเอาเพิ่มอีก
โบงมันเอาจะถีกันคอยขึ้น
กดพังๆแล้วต้มส้ม ต้มส้มป่า ต้มปลาคอใส่มัดส้มนะ สุดยอดอยู่นี่แหละมัน ปลาใหญ่ก็ได้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดกินเนาะปลาใหญ่ เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกเทื่อนึง สุกแล้วบ่สุกแล้ว มาปง ไป โอ้ยังหึงอยู่ดอกกี้เอ้ย ยังหางไว้เลยดิ ตายถ้วยดิสะ
กินจะลุ่มไหมบ่
เออ อายุหลุมพี่รู้แล้ว ได้บรรยากาศได้
อีเมลบอกเราที่เขามาส่งบ่วะ
อันนี้
ฮะ
ตอนนั้นเอง เอาลงมาแล้ว เดี๋ยวติดร้านไม่ค่อยเย็น ได้
โอ้ยังหางแห้งเลย ญี่ปุ่น ไปทางท้า
โอ้ย ปลาวาด ปลาวาด
อีป้าได้กินยังอยู่พุ่น
ปลาวาดบ่
อยู่เนาะ อีป้าได้กินยังอยู่เนาะ
แต่ว่ามันนี่มือเด้อ
เอาไปเลยที่ยาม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 า
กับเกม บรรยากาศโคตรได้
โอ้ครับครับ เดี๋ยวลมแห้ง
มามา เฮ้ย มาเลย
มาเด้อมาเด้อ
มาพี่เขามา
กินตับโทแล้ว
โอ้ตำทูกะปลาตั้งห้าได้
นี้อันนี้เสียบก็ตำทู่เลย
อ๋อสุดยอดสุดยอด ฮ้อนๆเลย
คักมันเลยนี่
อันนี้
ต้มข้าวกัน
โย่ยังเป็นแงงๆอยู่ ชูดน้ำไม่ได้
มันไม่ได้ร้ายหรอ มันไม่ได้บอกแล้วปั๊มปั๊มปั๊ม
อืม
เอาเต็มกับพูด
ยอดสุดยอด
เอาของโต เด้อ กินใส่ข้าวได้
ถึงจะน้ำอ่ะ
โอ้ว่าสิบ่สุก
ผู้ชมบ่
ว่าเห็นมัน หมดแดงมาเรียกว่าสิบ่สม ปล่อยครับลูก เจ็บไปไหน กินคนนับเบิ่ม
เอานะ
มาหนึ่ง
ไปกินแล้วนะ
เยอะ
มาเอานะ
ชมว่ะ นี่พวก ตัวเรา
โอ้ยคือเราเป็นไม้ โอ้ยเหรอ เล่าโอ้ย
สถานที่นี่พูดแต่งูพักเลยนะ ง่ายบ้ายนะเว้ย
ซักนั้นเลยเนาะ
ไหว้จ้า
บ่ายสามเลย
วันนี้แม่พิเศษกว่ามื้อนั้น จับเอา
มอง มองสีมองอะไร จับเอาป่า
เอาแม่จับได้
โอ้ยกับแม่กับเราเห็นมันจับได้มันเห็นมันลักลี เว้ยเหล็กเลนไม่แข้งเข้าจะดอก
ค่อยๆลูกเนาะ
แล้วหัวรักลงเลยมันโหซักลูกที่ดินได้แล้วมีไป
โอ้ ปลานี่บ่
จับในเรื่องขยะ มีดึงทางมันขึ้นมา ตัวลายจับไปอยู่นะ โอ้มันมีจับเลย แม่ขาดอยู่ที่เลย
ป่ากระรอกป่าละไม่เอาอันไปโต้งมันก็เอาไปกินโต้ง
โอ้อ้ออะไรหางาเอาอยู่ ปั้นเขาเลยเนาะ ปลาคาปุติบ่มือ
อ๋อเออแล้ว
แล้วมันกระรอกน้ำโต้ง ปลาน้อย ปลาเนี่ยนี่แหละว่า จะดูน้ำ โคตรอะไร ดูน้ำเอาหมู ปลาน้อย ปลาน้อยเพิ่ม
อย่าแห้งกว่าหันหาแย้งไปโต้ง
แย่
ปลาน้อยลืม มาได้ปลาน้อยเจอ พวกหัวปลาดุกเลย ตกปลาจะกินจะกินถึงพายมาทำนะ
ตายพุทธตายพุทธ
อันมาเถอะ อันมานะเพิ่ง ยังอันอยู่เทิงหันแล้ว
เขาย่างเลย
ขอโทษได้เลย
รับลมมา เรียบร้อย